Hello, welcome everybody. Come to try some English food with me, fish and chip. Come to join me, my friend. สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้พี่ภา มาทำอาหารจานง่ายๆนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะเรียกว่าปลา ชุบแป้งนะคะ แต่ที่นี่ก็ จะเรียกกัน fish and chips นะคะ พี่ภาทำเองค่ะ ไม่ต้องไปซื้อที่ร้านนะคะ ทำง่ายๆเองค่ะ เชิญรับชมเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า เวลาที่เราเสิร์ฟนะคะเพื่อนๆจ๋าเราก็จะเสิร์ฟกับ ชิปนะคะ ชิปก็คือมันทอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ bean นะคะ แล้วก็มะนาวเอาไว้บีบเวลาเรา จะทานนะคะ เพื่อดับกลิ่นคาวนะคะ ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ถ้าเป็นพวกเราก็ กินได้ครั้งสองครั้งนะคะเพื่อนๆ แต่สำหรับพวกเขามันคืออาหารของเขาเหมือนน้ำพริกของเราเลยล่ะค่ะ โอเคนะคะเพื่อนๆ หวังว่าเพื่อนๆคงจะ enjoy นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พี่ภาด้วยนะคะ พี่ภาจะได้มีกำลังใจทำต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ